เราไม่ได้แพ้ แค่ธรรมชาติกำลังพาเราไปอีกทาง บางครั้ง สิ่งที่เราคิดว่าความล้มเหลว อาจเป็นเพียงสัญญาณหนึ่งของธรรมชาติ ที่กำลังบอกเราว่า ทางนี้มันไม่ใช่ของเราแล้วนะ ลองหยุดหายใจช้าๆ แล้วถามตัวเองเบาๆว่า สิ่งที่เราเสียไป มันคือความพ่ายแพ้จริงๆ หรือเป็นการพาเราไปอีกทาง เสียงลมพัดแผ่วเบา คือคำตอบบางอย่างที่กำลังรออยู่ ผมอยากพาคุณย้อนกลับไปยังช่วงหนึ่งในชีวิต ช่วงที่ผมรู้สึกว่า ทุกอย่างพังลงพร้อมกัน งานที่ตั้งใจไม่สำเร็จอย่างที่คิด ความรักที่หวังไม่เป็นอย่างที่ฝัน คนใกล้ตัวบางคนเดินจากไปแบบไม่ทันตั้งตัว มันเหมือนเราถูกทิ้งให้อยู่ในห้องมืด มีแค่เสียงหัวใจตัวเองที่ดัง และคำถามที่วนอยู่ในใจทั้งคืนว่า เราพลาดตรงไหน เรามันไม่ดีพอใช่ไหม ทำไมเราต้องล้มในเวลาที่เราทุ่มเทที่สุด ผมนั่งอยู่ที่เฉลียงวัดเล็กๆ ใต้ต้นโพ สายลมอุ่นๆ พัดมาเบาๆ จนทำให้ใบโพไหวเป็นเสียงคล้ายระฆังธรรมชาติ พระรูปหนึ่งเดินมาหยุดตรงหน้า มองผมยิ้มบางๆ แล้วพูดเพียงคำเดียวว่า โยม บางทีล้มเหลว ก็แค่ธรรมชาติกำลังพาโยมไปอีกทาง ผมนิ่งไปนานมาก คำพูดนั้นเหมือนลมที่พัดเข้ามาเปลี่ยนใจทั้งดวง หลายปีก่อน ผมมีเพื่อนคนหนึ่ง ชื่อว่าผม เขาเป็นคนที่ขยันมาก ขยันแบบสุดโต่งทำงานหนักเพื่อหวังเติบโตในบริษัทที่อยู่มาเกือบสิบปี หวังจะได้เลื่อนตำแหน่ง หวังจะมีอนาคตที่มั่นคง หวังว่าจะสร้างครอบครัวจากความสำเร็จนี้ แต่แล้ววันหนึ่ง บริษัทประกาศปรับโครงสร้าง พงษ์ถูกให้ออกจากงานแบบไม่ทันได้เตรียมใจ เขาเล่าให้ผมฟังว่า ตอนเดินออกมาจากตึกนั้น เขารู้สึกเหมือนคนแพ้ที่สุดในโลก เหมือนทุกความพยายามไร้ค่า เขาบอกว่า กูทำงานแทบตาย แต่สุดท้ายไม่เหลืออะไรเลย หลายเดือนต่อมา เขาไม่กล้าเริ่มใหม่ ไม่กล้ามองอนาคต เพราะคำว่าล้มเหลวมันกดเขาไว้หนักมาก จนกระทั่งวันหนึ่ง พงเดินทางไปบ้านต่างจังหวัด ช่วยงานคุณแม่ทำขนมไทยขาย เขาแค่ลองถ่ายวิดีโอลงโซเชียลเล่นๆ เล่าเรื่องขนมพื้นบ้านแบบจริงใจ คนดูเป็นแสนภายในไม่กี่วัน เขาเริ่มขายออนไลน์ ทำคอนเทนต์ สอนทำขนม ยอดสั่งซื้อเข้ามาจนทำแทบไม่ทัน เขาหันมาบอกผมว่า ตอนแรกนึกว่าแพ้ แต่วันนี้รู้แล้วว่าชนะ ถ้าไม่ถูกออกจากงานวันนั้น กูคงไม่รู้เลยว่ามาทางนี้แล้วมีความสุขมากกว่าเดิม คำพูดนี้ทำให้ผมนิ่งไปนานมาก แล้วผมนึกถึงคำของหลวงตาที่เคยบอกว่า คนส่วนใหญ่เสียเวลาเกลียดความล้มเหลว แต่ไม่เคยมองว่าความล้มเหลว พามันไปหาอะไรใหม่บ้าง ลองคิดดูนะครับ ชีวิตเราเหมือนต้นไม้ต้นหนึ่ง บางกิ่งแห้งไป บางใบร่วงหล่น มันไม่ได้แปลว่าต้นไม้นั้นแพ้ชีวิต แต่มันเป็นกระบวนการธรรมชาติ ที่จะผลิใบใหม่ งอกกิ่งใหม่ที่แข็งแรงขึ้น ความล้มเหลวในชีวิตเราก็เหมือนกัน มันคือใบเก่า ที่ร่วงเพราะถึงเวลาที่ควรร่วง เพราะต้นไม้กำลังเตรียมพื้นที่ให้สิ่งใหม่เติบโตขึ้นมาแทนที่ แล้วคุณล่ะ ตอนนี้มีใบอะไรในชีวิตที่กำลังร่วงอยู่บ้าง งาน ความรัก ความฝันบางอย่าง มันอาจไม่ได้ร่วงเพราะเราไม่ดีพอ แต่มันร่วงเพราะธรรมชาติของชีวิตกำลังบอกว่า ถึงเวลาเริ่มใหม่แล้วนะ ผมมีรุ่นพี่คนหนึ่ง เป็นผู้หญิงเก่ง ทำงานดี มีความรับผิดชอบสูง แต่ด้านความรัก เธอเจ็บซ้ำแล้วซ้ำเล่า เธอรักคนผิด ให้ใจผิดคน และสุดท้ายก็ถูกทิ้งแบบไม่เหลือคำอธิบาย เธอร้องไห้จนหมดแรง แล้วพูดประโยคที่ทำให้ผมจำไม่ลืมว่า ฉันคงแพ้ความรัก ฉันไม่เหมาะกับมีคู่ แต่เวลาผ่านไปสองปี เธอได้พบคนใหม่ เป็นคนที่เข้าใจ สนับสนุน และทำให้เธอหัวเราะแบบที่ไม่เคยหัวเราะมาก่อน เธอพูดกับผมอีกครั้ง คราวนี้น้ำเสียงเต็มไปด้วยความสบายใจว่า คนที่ทำฉันเสียใจ ไม่ได้ทำร้ายฉันเลย เขาแค่พาฉันเดินออกมาจากทางที่ไม่ใช่ ฟังแล้วผมนิ่งไปนานมาก เพราะความรักที่ผิด บางทีมันก็พาเราไปหาความรักที่ใช่ก็ได้เหมือนกัน ธรรมชาติทำงานแบบนั้นเสมอ พาเราออกจากสิ่งที่ไม่ใช่ เพื่อพาไปหาอะไรที่เหมาะกว่า แม้ตอนที่มันพาออกเราก็ร้องไห้ก็เถอะ วันหนึ่ง ขณะที่ผมนั่งอยู่หน้าแม่น้ำ เห็นใบไม้ใบหนึ่งลอยตามน้ำมา จากนั้นถูกวนกลับขึ้นฝั่ง เหมือนมันพลาดทิศ แต่ไม่นาน กระแสน้ำก็พามันออกไปอีกครั้ง ไปในทางที่มันควรจะไป ผมมองภาพนั้น แล้วจู่ๆก็เข้าใจทันทีว่า เราไม่ได้แพ้ เราแค่ถูกพาไปทางที่ดีกว่า บางครั้ง งานที่ไม่สำเร็จ ความรักที่ไม่รอด ความฝันที่ต้องทิ้ง มันไม่ได้หมายถึงจุดจบ มันคือทางเบี่ยงของชีวิต ที่ถูกออกแบบมาเพื่อปกป้องเราจากสิ่งที่ไม่ใช่ของเรา เหมือนใบไม้ ต่อให้ถูกน้ำพัดย้อนกลับ มันก็ยังถูกผลักไปตามทางที่ถูกเสมอ เราเองก็เหมือนกัน สุดท้ายเราจะไปถึงที่ที่เหมาะกับเรา แม้ว่าเส้นทางจะไม่ตรงอย่างที่คิด ผมอยากให้คุณลองดูชีวิตตัวเอง แบบที่ไม่ต้องโทษใคร ไม่ต้องโทษตัวเอง แล้วถามใจเบาๆว่า สิ่งที่เรียกล้มเหลว มันอาจกำลังพาเราไปไหน บางครั้ง ความล้มเหลวไม่ใช่อุปสรรค แต่คือป้ายบอกทาง ป้ายที่ธรรมชาติทำขึ้น เพื่อบอกเราว่า เส้นทางใหม่กำลังรออยู่ ถ้าคุณกำลังเจ็บกำลังท้อกำลังรู้สึกเหมือนชีวิตแพ้ทุกอย่าง ผมอยากให้คุณรู้ไว้เลยว่า คุณไม่ได้แพ้ คุณแค่กำลังพาไปอีกทางที่เหมาะกับหัวใจของคุณมากกว่าเท่านั้นเอง ถ้าตอนนี้คุณกำลังเปลี่ยนเส้นทาง หรือรู้สึกว่าชีวิตกำลังพาไปในทิศที่ไม่เคยคิดมาก่อน ลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปว่า ฉันไม่ได้แพ้ ฉันแค่กำลังก้าวไปอีกทาง นี่คือคำสัญญาเบาๆระหว่างคุณกับตัวเอง ไม่ต้องบอกใคร แค่ให้หัวใจได้รู้ว่า มันกำลังก้าวต่อ คืนนี้ ขอให้คุณหลับอย่างสบายใจ เพราะธรรมชาติกำลังพาคุณไปในทางที่ใช่ที่สุดเสมอ แล้วพบกันในตอนต่อไปนะครับ จากธรรมะหนึ่งนาที เสียงเล็กๆที่อยากอยู่ข้างหัวใจคุณเสมอ